โอ้ยกูสิตายก่อน
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better.
แหม
มันนอนอยู่ปลายไม้พู
<laughs>
เอาปืนแก๊ปไปยิงกินแล้วแตกปึ้นโลดบาดนี้แต่เก่าเกลือได้อยู่ได้เนาะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อืม
อืมฮู้อยู่ได้
มันยอดมาก
ของแม่แพ้ลูกก็ได้ไก่เจ้เนาะ
อืม ไก่แจ้ไก่แล้วไก่ดำภูพานด้วย
ไข่น่ะ ไข่น่ะไข่น่ะ ไข่อยู่กองฟางกองอะไรเต็มหมดพี่น้องเอ้ยคู่เจพี่น้องไอ้ฉันจะกินไข่น่ะ
ตาม ตาเอออยากกินไข่แล้วมาหาเก็บเอาเลยในสวนนะ <laughs> ไข่ไก่นะพี่น้องเลย ค่ะอันคุณลำพองบอกหนูอ่านถูกไหมเต้นน้อยเต้นหนักไปหน่อยหนูว่ามันเต้นไม่ถึงเนาะมันเลยออกตุ่มนะ <laughs> วันนั้นนะสามสิบนาทีเอง ค่ะหมูหันน่ากินมากค่ะค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวตอนหาทุ่มนี้ล่ะ
เอาเอาน้ำมาใส่มา
ลูกน้องกับพ่อในเมื่ออยู่จ้า
จาน เอาได้
ปีนเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาแกะเอาในทาง เกะเลือดออกนี่ก็ พุ่งเลยครับ
นี่ไฮโต
เดี๋ยวเด้อ ให้รับปีเมนดู
เหมือนเป็นหนังสองคน
เนาะ
ค่ะ มีมีครบทุกอย่างค่ะคุณแมงโก้ เอ่อ อย่างเอ่อพืชผักในสวนก็มีมีครบทุกอย่างนะคะ คือแม่แม่ปลูกไว้แม่แม่ปลูกไว้ให้ทุกอย่างแล้วก็ ทำไว้ให้หมดแล้วนะคะอย่างหน่อไม้เราไม่ต้องเข้าป่านะที่จริงอ่ะก็คืออยู่ในสวนของเราเอง
จับเทื่อละตอนไปเลย
เหลือกินก็เอามาแปรรูปค่ะแปรรูปค่ะเหลือกิน
มันจะเลยอีตอนนี้
เลือดข้างหน้าแล้วนี่
อีกก็ขายค่ะ
เลือดข้างหน้า
ค่ะคุณ หนูอ่านถูกไหมเนาะลำพงลำพองเนาะลำพองไหมคะ ทำไมกินข้าวดึกจังคะเพื่อนอยากกินหมูหันเนาะค่ะ ก็เลิกงานมากี่โมง ครับ
จากชั่วโมงกว่า
ทุ่มแล้วไหม
ประมาณหกโมง
หกโมงกว่าๆจะทุ่มแล้วเนาะ ก็มาทำหมูหัน สู่ลูกน้องกินนะคะลูกน้องมาช่วยทำงานทำคอกควาย อืม อันนี้รุ่นสองเนาะ
อืมสอง
อันนี้เออชุดลูกรุ่นสองนะคะ ตัวนี้นะ มันมีสามรุ่นแล้วนะ แล้วก็ยังแม่รอคลอดอีกอีกสองตัว
อะไรเด้อ
แม่รอคลอดอีกสองตัวนะ